ว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะครับ
電子タイガーもダブルライダーの協力を得た V3 の敵ではなかった。
หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง
だがデストロンの野望がこれで終わったわけではない。
หมายเลขสองมาช่วยโอ้โหเท่อะทุกคน นี่ครับเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของซีรีส์
まだ見ぬ強敵を前に気を引き締めるライダーV3 だった。
Kamen Rider เลยนะครับ
仮面ライダー V3！赤い赤い赤い仮面の V3 ダブル台風命のベルト力と技の風車が回る。父よ母よ妹よ、風のうなりに血が叫び、力の限りぶち当たる。敵は地獄のデストロン、戦う正義の仮面ライダー V3。
กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Kamen Rider V3 นะครับใน PS1 นะครับผมซึ่งผมเล่นบนเวอร์ชัน PC นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตอนที่ 1 เลยนะครับ ผมอาจจะเล่น 5 ตอนแรกของ Kamen Rider V3 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ในตอนนี้ผมขออนุญาตข้าม intro ไปก่อนนะครับ นี่ครับตอนกำเนิด V3 นะครับ
ライダー3号、その名は V3。
ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันจะมีไอตัวคาเมะบาซูก้านี่ครับตัวนี้นะครับผม
突如現れた謎の軍団デストロンに襲撃を受けた
สู้กับ V1 อยู่นะครับ
仮面ライダー1号2号は
คาเมนไรเดอร์หมายเลข 1และ2 เขาได้ช่วยกันต่อสู้
デストロンの怪人カメバズーカに苦戦を強いられていた。
กับคาเมะบาซูก้านะครับ เฮ้ยดีเร็ว เอ้ยระวังโอ้ยอย่างเงี้ยครับ คือมันผมงงมากเลยว่าทำไม สู้ไม่ได้หรอผมงงแพ้ระเบิดนะครับ
死んでもらう。
หมายเลข1หมายเลข2ตายซะ
待てや。
ช้าก่อนนี่จำได้แล้วครับภาคไทยนะครับคาเมนไรเดอร์ V3 ถือกำเนิดแล้ว
仮面ライダー V3。
คาเมนไรเดอร์หมายเลข3เนี่ยครับ โอ้โห นี่ครับเขามาเล่นหมายเลข3มาแล้วมาช่วยรุ่นพี่นะครับหมายเลข1กับหมายเลข2มาสู้เลย นี่ครับ เราต้อง Rider Kick นะครับผมทุกคน คาเมะบาซูก้าผมจำชื่อมันได้แค่ตัวนี้แหละ <laughs> วิ่งก่อน หายไปแล้วนะครับ คาเมนไรเดอร์ V3 ครับต้องกลับไปที่บ้านนะถ้าจะไม่ผิดในตอนแรก ครอบครัวของคาซามิชิโร่พระเอกของเรานะครับก็ถูกปีศาจตัวนี้นะครับนี่ ไอตัวนี้แหละครับผมไม่รู้ชื่ออะไรนะครับใครรู้ชื่อช่วยแนะนำทีนะครับผมช่วยบอกผมทีนะครับ นี่ครับมันมาฆ่าครอบครัวเรานะครับเรามาแก้แค้นนะครับ มาสิวะ โอ้โหทำได้ดีมากเลยคาซามิชิโร่แต่ว่าฝากไว้ก่อนเถอะองค์กรเดสตรอนจะทำการยึดครองโลกในไม่ช้านี้ อะไรนะ หุบปากซะ งั้นแกจะได้ตายอยู่ที่นี่นั่นแหละ แล้วก็จะอ้าว ถ้าจะไม่ผิดจะมีหมายเลขหนึ่งมาช่วยไม่ใช่เหรอ
向かったな、風見が。
โอ้โหในที่สุดแกก็หนีไม่รอดแล้วล่ะ
仮面ライダー V3。
ฉันคือคาเมนไรเดอร์หมายเลข 3
ライダー1号2 号とは常に電子頭脳で通信ができる。
รุ่นพี่ของฉันอะสร้างฉันขึ้นมาดัดแปลงฉันขึ้นมา
今の会話は全てライダー1号2号に筒抜けだ。
ตอนนี้ ถึงเวลาตายของแกแล้ว โอ้ไร้สาระจริงๆคาซามิชิโร่ไร้สาระมากทำไมอ่ะก็กูเป็นหมายเลข3อ่ะกูไร้สาระตรงไหนวะโอ้โห ผมจะสู้จนกว่าโอ้โหมันไม่ถีบแรงจังวะ นี่ครับแปลงร่างครับ นี่ครับคาเมนไรเดอร์หมายเลข3มาแล้วครับผม มาดิ เดี๋ยวเรา Rider Kick นะครับ จบสวยครับจบสวย โอ้ยไปกูงั้นระเบิดตัวเองตายนะครับ บึ้ม โอ้แม่งแล้วพลังอานุภาพการระเบิดแม่งแรงกว่าคาเมนไรเดอร์1971อีก เกมที่ผมเล่นไปนะครับ นี่ครับหมายเลข1หมายเลข2นะครับสู้คามิสบาซูก้ายังไม่ได้เลยทุกคน โอ้หมดแรงแล้วโดนระเบิดบาซูก้าที่รุนแรงนะครับทำให้ทั้งสองคนนี้แรงค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วนะครับ เขาเลยต้องรีบเผด็จศึกนะครับ ต้องรีบจบเกมนะครับ คอยดูนะครับถ้าจะไม่ผิดนี่จะแม่งพาไปทิ้งที่เกาะที่ไหนสักแห่งเนี่ยนะครับ ฟึบมาแล้วครับ เฮ้ยพวกแก ไปข้านะเว้ยรู้ที่บอกว่าตัวข้าน่ะมีระเบิดนิวเคลียร์อยู่นะเว้ยแล้วก็นี่ครับ ทำการเสียสละพลีชีพนะครับช่วยโลกแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นไว้นะครับ
一文字さん。
พี่ออนโก
東京を死守した
พี่อิจิมุนจิแต่ทว่าคอมมานเดอร์หมายเลข1และ2 นั้นก็ได้ทำหน้าที่เสียสละ
仮面ライダー1号2 号はカメバズーカと共に海の彼方へと消えた。
อันยิ่งใหญ่ได้ช่วยญี่ปุ่นไว้
ライダー V3 の本当の活躍が
คอมมานเดอร์ V3
これから始まっていく。
จึงต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โอ้ my god หมายเลข1หมายเลข2ไปแล้วนะครับ โอ้โหไม่น่าตายเลยนะครับแต่จริงๆไม่ตายนะครับก็มาช่วยคอมมานเดอร์ V3 ในช่วงใกล้จบนะครับผม ตอนที่2นะครับ ตอนที่2นี่ผมก็อ่านไม่ออก คือซีรีส์ Kamen Rider หมายเลข 3เนี่ยผมไม่ได้ดูเลยนะครับดูแค่บางตอนนะครับ
変 身不能、ダブルタイフーンの秘密。
จะไปดูแค่หมายเลข1มากกว่า
恐怖の武器スーパー磁石を使い、
ถ้าใครรู้เรื่องก็ บอกใต้คอมเมนต์ได้นะว่าไอตอนนี้มันเกี่ยวกับตอนอะไรนะครับ
大都市交通機関の破壊を目論む怪人磁石イノシシ。
เอ้ยถ้าจำไม่ผิดไอตอนนี้ผมเคยเล่น ผมเล่นในมือถือนะครับอันนี้มาเล่นใน PC ภาพมันใหญ่กว่า
デストロンの陰謀の前に負けるなV3。
ไอปีศาจหมูป่านี่มันชื่ออะไรวะ มันมีแม่เหล็กด้วยโอ้ยกิกี้ว่ะทุกคน กิกี้ว่ะ คาเมนไรเดอร์หมายเลข3เงินเหรอ องค์กรใหม่นี่ชื่อองค์กรเดสทอนปะท่านผู้ชม ชื่อเดสทอนหรือเดสตรอนวะ เดสตรอนเนาะ ไอหมูป่า ไม่ติดถ้ำแล้วเหรอวะ เฮ้ย ระวังเว้ย โอ้ผมไม่ชินกับปุ่ม Kamen Rider V3 ว่ะ ปกติสี่เหลี่ยมมันจะเป็นบล็อกไงในเกม Kamen Rider ภาคหนึ่งอ่ะหมายเลข1ครับ แต่สี่เหลี่ยมภาคนี้แม่งต่อย โอ้โห ตัวนี้เก่งไม่เบาเลยเนี่ย แปลงร่างกันครับทุกคน Kamen Rider V3 มาแล้ว บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไอ้มดเขียว V3 นะครับ เอ้ย เองจะถีบแรงเกินไปแล้วอ่ะ Rider Kick ครับ ภาคนี้กดง่ายหน่อยนะ combo แต่ถ้าเรารู้ combo ลับเนี่ย แต่ละตัวละครจะเก่งมากๆเลยนะครับ combo ลับ ซึ่งผมก็รู้แค่บางตัวนะครับ อันนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้ ร้อนจังอ่ะท่านผู้ชม คาซึมิชิโร่
作戦の一つは
ฝากไว้ก่อนเถอะ
しかし
องค์กรเดสตอนจะต้องยึดครองโลกนี้ให้ได้
芸作戦？
อะไรนะ
そうだ。
แน่นอน พวกเราจะต้องทำลายโลกแห่งนี้ซะ รวมถึงแกด้วย
ドクトルゲーは日本に
ฝากไว้ก่อนเถอะ คาเมนไรเดอร์ V3
ドクトルゲー？
ทำลายโลกอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ระเบิดตัวเองครับ
デストロンの企みは
องค์กรเดสตอนได้มีแผนการชั่วร้ายในการยึดครองโลกใบนี้
V3 の活躍により阻止された。だが
แต่ทว่า
怪人磁石イノシシの言い残した
เหล่ามนุษย์ดัดแปลงทั้งหลายที่จากเดสตอน
ドクトルゲートは
ก็เริ่มไล่ล่าคาเมนไรเดอร์หมายเลข3แล้ว
いかなる大幹部なのか。
นี่ครับ หมายเลข3จะต้องรับมือกับเหล่าศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปต่อบรรพาที่3เลยนะครับผม
ダブルライダー秘密の形見。
อันนี้คือตอนที่เท่าไหร่ อันนี้คือตอนอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย นี่มัน ผู้บัญชาการตัวนี้ชื่ออะไรนะท่านผู้ชมผมลืม ผมจำไม่ได้ มันบังอาจมากเลยที่มันทำลายลูกสมุนของพวกเราไป นายท่านโปรดไว้วางใจข้าจะไปล้างแค้น ให้นายท่านเดี๋ยวนี้ล่ะ คาเมนไรเดอร์หมายเลข3จะต้องถูกพวกเรากำจัดอย่างแน่นอน โอ้ยตัวอะไรอ่ะท่านผู้ชมแต่ก่อนผมเล่นเด็กๆอ่ะผมเรียกไอ้ตัวนี้ว่าคังคกนะ ตัวมันเหมือนคังคกอ่ะแล้วเวลาโดนต่อยมันจะร้องพองตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวคอยดู มนุษย์ดัดแปลงตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ต้องกำจัดคาเมนไรเดอร์หมายเลข3ได้แน่นอน โปรดไว้วางใจข้าได้เลยครับท่าน ทำไมหน้าตามันน่ารักจังวะ โดยพลังความแข็งแกร่งของข้านั้นไม่มีใครสามารถหยุดข้าได้โอเคแม่งตัวเหมือนถังแก๊สผสมกบครับ นี่มาแล้วครับ สถานที่นี้
仮面ライダー1号2号が残した形見、
คอมมานเดอร์หมายเลข1และ2 ก็ได้ฝากหน้าที่ปกป้องญี่ปุ่นให้กับคาซึมิชิโร่
その形見を取りに行く途中、風見志郎はデストロンの待ち伏せを受けてしまった。
องค์กรเดสตรอนนั้น มีแผนที่จะยึดครองโลก
行くぞデストロン。
ไอ้พวกเดสตรอนชั่วร้ายนะครับ อย่าเตะอย่าเตะนะอย่าเตะนะ เราต้องระวังนะไอ้กิ๊กกี้พวกนี้แม่งโอ้โหมีเตะด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนโดนจับ มาดิ เก็บ2 <laughs> ดีมากไปเจอกับไอ้สัตว์ประหลาดไอ้ปีศาจคังคกนะครับคังคกผสมถังแก๊สนะครับซึ่งมัน แปลงร่างเดี๋ยวนี้ดิคาเซมิชิโร่คาเมนไรเดอร์หมายเลข3น่ะ
おお、変わった条件だな。
อ๋อแต่ถ้าว่า ยังไม่อยากโชว์ของตอนเนี้ยนะ
行くぞ。
โอ้โหคังคกว่ะพองพองนะพอง พอง พองเหรอ พองพอง แปลงร่างก่อนครับ คอมเมนไรเดอร์ V3 โอ้ยร้อนมากเลยครับอากาศ ไม่น่าเชื่อเลยว่าแกจะต้องแปลงร่างมาสู้กับฉันอะ
望み通り変身してやったぞ。
ถ้าไม่แปลงร่างแล้วฉันจะงัดหน้าแกได้ยังไงเล่า
かかってこいV3。
เฮ้ยพูดมากว่ะ V3 ก็จริงอะนะถ้าไม่แปลงร่างอะจะฆ่าแกได้ยังไงเล่า
V3 キー。
V3 คิก ว้าวช่วยด้วย ระเบิดไหมกูอยากจะรู้ นี่ครับ โอ้
ダブルライダーの形見を受け取り、
นี่ครับ
大幹部ドクトルゲイの刺客
คอมมานเดอร์ V3 ก็ได้ช่วย
ガマボイラーを退けることに成功したV3。
ปกป้องญี่ปุ่นได้อีกครั้งหนึ่ง รอการกลับมาของคอมมานเดอร์หมายเลข1และ 2 ตอนนี้คอมมานเดอร์หมายเลข 3ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
しかし大幹部ドクトルゲイによる卑劣な作戦はまだ始まったばかりである。戦え
สู้ต่อไปนะ
仮面ライダーV3。
คอมมานเดอร์หมายเลข3ผมเรียก V3 แล้วงานชอบนะ ตอนที่4แล้วครับท่านผู้ชมครับ อาจจะมีแถมนะครับ อาจจะมีแถมคือตอนที่6นะครับ
ドクトルゲー、悪魔の正体は。
อันนี้คือตอนที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับ ผู้บัญชาการตัวนี้ชื่ออะไรอะทุกคน มันค่อนข้างที่เป็นจุดเด่นมากเลยเนี่ย
偉大なるデストロンの城。
ดูแล้วทรงแล้วน่าจะโกงมาก
最後のチャンスを
ๆโอ้
ドクトルゲーメにお与えください。ライダー V3 と戦うことを。
อากาศร้อนนะครับ
与えよう、ドクトルゲー。デストロン大幹部の誇りを持ってライダー V3 と戦え。戦った奴を倒せ。
เราคิดว่าเราจะต้องกำจัดคาเมนไรเดอร์หมายเลข3ให้ได้
その時こそお前の名は
เพราะไม่ฉะนั้น
デストロンの偉大な戦士として永久に語られるであろう。
เพราะไม่ฉะนั้นมันอาจจะมารบกวนการยึดครองโลกของเรา
人質を使い
อันนี้ผู้บัญชาการแน่นอนเลยอะท่านผู้ชมการแต่งตัวแบบนี้นะครับ
V3 に最後の決戦を挑んだドクトル・ゲイ。決戦の場で
เขามีแผนการชั่วร้ายอะไรบางอย่าง
風見志郎が来るのを今や遅しと待ち構えていた。
นี่ครับพวกกิกี้นะครับผม
やがて来る風見志郎。
น่าแปลกจริงๆเลย
奴の墓は
คาซิมิชิโร่มันยังไม่โผล่มาอีกแล้วเนี่ย
ここだ。
そうかな。
ถามหาฉันอยู่เหรอมาแล้วครับ ขำครับขำพระเอกเราขำนะครับ
ドクトルゲー、
เตรียมตัวตายซะ
ここが貴様の墓場かもしれんぞ。
ท่านจะมาปราบพวกเดสตอนนี่แหละ
罠にはまったな、風見志郎。
กล้าหาญดีนี่ มาครับ มาเริ่มเลยดีกว่า กีกรี โอ้ มันเก่งมากเลยนะกีกี้เหลือ4ตัวครับ โอ้โห ทำไมกูสู้แล้วเหมือนมันเพิ่มขึ้นวะ โอเค กีกี้ภาคนี้ก็ง่ายกว่าภาคที่แล้วนะครับ กีกี้ภาคนี้เราพอยังสู้ไหวนะครับผู้บัญชาการ
乗れ。
เก่งจริงปะวะ เราอยากสู้แบบร่างคนก่อนครับ เอ้ยกูว่ากูเตะแล้วนะทำไมมันไม่เจ็บเลยวะ ชุดเกราะเหรอมึงใส่ชุดเกราะเหรอ
その姿では俺には勝てまい。
ฝีมือไร้กาจมากนะคาซิมิชิโร่ ทำไมกัน
風見、
ดูร่างที่แท้จริงของฉันซะเฮ้ยอะไรอะ
俺の本当の姿をよく見ろ。
ร่างแท้จริงมันเป็นปูล็อบสเตอร์นะครับ
アーバラ。
lobster หรือเปล่า หน้ามันเหมือนปู lobster ครับกุ้ง lobster
行くぞ。
ไปครับโอ้โห มาดิมึงได้แค่นี้เหรอวะมาดิ โอ้ยมาดิ โอ้ยร่างคนยังถีบกระเด็นอ่ะทุกคน แปลงร่างเป็น V3 นี่ครับ มาดิ Rider Kick โอ้ยขวานกระเด็นเลยอ่ะ อ๋อ อะไรกัน
V3、
V3
潔くこの勝負は俺の負けを認める。
เจ้าแข็งแกร่งมากเลยนะ ข้าขอยอมรับ
しかし偉大なるデストロンは永久に滅びまい。
แต่ยังไง องค์กรเดสตอน ก็ต้องยึดครองโลกนี้ให้ได้
さらばじゃ、
จงดูไว้เถอะ
仮面ライダーV3。
คอมมานเดอร์หมายเลข3ระเบิดไหม กูชอบสุดๆเลยระเบิดเนี่ยโอ้ยเฮียระเบิดเละเลยอะ
トルゲーの最後か。
คอมมานเดอร์หมายเลข3
デストロンの首領。
นี่มันหัวหน้าใหญ่เดสตรอน ใช่แล้ว เรามีแผนที่จะยึดครองโลกยังไงล่ะ
第一次構成。
เป็นไปไม่ได้ องค์กรเดสตอนตอนนี้ แข็งแกร่งมากๆ มีมนุษย์ดัดแปลงมากมายรอกำจัดแกอยู่ เตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะนะ พวกเราจะบุกไปเดี๋ยวนี้ จงแบกรับความเจ็บปวดไว้ซะ หมายเลข3แบกรับความเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ เลวจริงๆ ตอนที่5ท่านผู้ชมครับ
よみがえる魔女スミロドーン。
นี่คือตอนเจอกับตัวอะไรวะผมลืม นี่เราบุกมาที่ฐาน
V3 のピンチを聞きつけ
เดสตอนเฮ้ยเจอคอมมานเดอร์หมายเลข 1และ2แล้วนะครับ
ダブルライダーが帰ってきた。だが魔女スミロドーンが
ทำให้เรารู้ว่าหมายเลข 1
ダブルライダーの行く手を遮る。
ทำให้คาซามิชิโร่รู้นะครับว่าหมายเลข1และ2ไม่ได้ตายนะครับ กลับมาช่วยครับผม
デストロン第二次攻勢が始まった。
องค์กรเดสตอนก็ได้ทำการส่งพวกลูกน้องกีกี้มาขัดขวางเรานะครับ
一層激しくなったデストロンの攻撃を風見志郎は
คาซามิชิโร่
跳ねのけることができるのか。
จะต้องต่อสู้กับพวกมันอีกแล้วเนี่ย ก็คือไอตอนนี้น่าจะสู้กับปีศาจคล้ายๆค้างคาวครับ มาดิกิกี้ โอเคด่านนี้ง่ายหน่อยโอ้ร้อนมากเลยท่านผู้ชมอากาศร้อนนะครับทุกคน อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ เป็นผู้หญิงเหรอวะ ฮะ กูไม่สนนะผู้หญิงกูก็ต่อยหมดนะครับ มาดิ มาดิครับ แปลงร่างจริงออกมา ร่างจริงมันคือตัวอะไรกันแน่ เฮ้ย ไอ้นี่มันเสืออะไรวะเนี่ย
魔女スミロドーンの正体は
ผมเคยเห็นว่าเหมือนมันเคยสู้กับหมายเลข1 กับหมายเลข2นะ
およそ100 万年前、氷河時代に君臨した猛獣の祖先
แต่คราวนี้มาสู้กับหมายเลข3นะครับคิดผิดซะละ มันมาสู้กับหมายเลข3
原始タイガーだったのである。
ในดูเก่งแค่ไหนวะ มาสู้กันเถอะ มาเรามาสู้กัน เลือดมี6หลอดนะครับ เฮ้ยเลือดลดยากอยู่นะเนี่ย แปลงร่างครับ แปลงร่างเป็น V3 นี่ครับ โอ้โหมันเก่งจังวะ เฮ้ย โอ้โห เราไม่โดน V3 เราก็ V3 คลิก นี่ครับ เป็นผู้หญิงเราก็ต้องกำจัดนะครับ เพราะว่าเขา มีแผนปองร้ายในการยึดครองโลกนะครับ นี่ครับ จะหญิงจะชายจะแก่ก็ไม่สนนะครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะครับ
デストロン第二次構成の砦、強敵原始タイガーもダブルライダーの協力を得た V3 の敵ではなかった。
นะครับ หมายเลข1นะครับ
だが
หมายเลข 1หมายเลข2 มาช่วยโอ้โหเท่อะทุกคน
デストロンの野望がこれで終わったわけではない。
นี่ครับเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของซีรีส์
まだ見ぬ強敵を前に気を引き締めるライダーV3 だった。
Kamen Rider เลยนะครับ เดี๋ยวผมแถมให้อีกสักตอนหนึ่งนะครับคือตอนที่6นะครับผมเดี๋ยวอีกครึ่งตอนเนี่ยผมจะมาเล่นเป็น part ที่2นะเป็น part จบเลยนะครับผมเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ part ที่6
恐怖、死を招くコウモリウイルス。
อันนี้คืออะไรอะครับตอนอะไรเนี่ยเอ้ยนี่ไงปีศาจค้างคาวตัวนี้มันค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับร้ายมากด้วย อันนี้ผมก็แปลไม่ค่อยออกนะครับก็จะพูดมั่วๆให้มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่องมันเนาะ อ๋อข้ามีแผนการยึดครองโลกแผนใหม่แล้วนายท่าน ข้าเชื่อว่านายท่านต้องชอบแน่นอน แล้วก็มีแผนที่สำรองไว้ด้วยแผนสำรองกันเหรอ แผนสำรองที่ว่านั่นจะต้องเป็นแผนที่โหดมากเลยใช่ไหม ใช่แล้วครับท่านเฮ้ยอะไรวะ ไอตัวนี้เป็นตัวอะไรอะ มือเป็นลูกตุ้มโอ้ยหายตัวไปแล้วท่านผู้ชม ร้อนมากเลยอากาศนี่ครับคาซิมิชิโร่
少年ライター隊の報告で
มาที่บ้านหลังหนึ่งครับ
デストロンの情報をつかんだ風見は、
เดสตอนมันได้บุกเข้ามาอีกแล้วโอ้โหเฮียนี่กระโดดถีบเลยครับโอ้ยตีลังกาอีกมึงอะไรของมึงวะเนี่ย
その計画を阻止すべく現場へ急行した。
มันกูสู้กับลิงเลยอะ มาเจอกับกิกี้เว้ย สู้กับกิกี้ โอเคสู้กับกิกี้ละ แล้วเราไปสู้ตัวอะไรต่อ ค้างคาว นี่ไงทุกซีรีส์นี่มันจะต้องมีปีศาจที่คล้ายค้างคาวเนาะ เตรียมตัวตายซะเถอะหมายเลข3อ้าวมึงพูดอย่างนี้เหรอ เปลี่ยนสถานที่ โอ้โห มาดิแปลงร่างกันครับท่านผู้ชม แปลงร่างเป็น V3 นี่ครับ พวกแกนี่มันชาติชั่วจริง ฉันจะต้องกำจัดพวกแกให้หมด Kamen Rider V3 เดี๋ยวนี้ชักปากดีมากแล้วนะ ว่าแต่ยังไงเถอะ เดสตอนจะต้องยึดครองโลกให้ได้ยึดครองโลกเหรอน่าเบื่อไปไหมยึดครองโลกอะฮะโอ้โอ้โห โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเราดูดเลือด โอ้ย เฮ้ยโอ้โหเราแพ้ แก้มือครับ นี่ครับฉากแพ้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวมาต่อ part 2ดีกว่าครับท่านผู้ชม V3 จะหนีไปไหน
デストロン怪人に敗れ去り、
มนุษย์ดัดแปลงตัวนี้นั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่า
間一髪脱出に成功したV3。
V3
しかし
จนทำให้ V3 ต้องหนีออกไป
デストロンを野放しにするわけにはいかない。立ちがれ仮面ライダーV3。
ไว้มาสู้ใหม่นะ Kamen Rider V3 อ๋อผมแพ้มาท่านผู้ชมก็นะครับ <sighs> อากาศก็ร้อน เดี๋ยวผมขอจบ คลิป part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พักก่อนนะครับ สวัสดีครับ